สวัสดีค่ะสาวๆ เรื่องแปลกและช็อกที่สุดที่ทุกคนเคยทำมีอะไรบ้างคะ แน่นอนว่าคงมีหลายอย่างนับไม่หวาดไม่ไหว และไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้น เซเลบ ดารา เขาก็ทำกัน แถมยังเล่นใหญ่ไฟกระพริบ จนนึกไม่ออกเลยว่าทำไปเพื่ออะไร ตั้งแต่ติดเพชรไว้บนหน้าผาก ไปจนถึงการทำให้หน้าตัวเองสะบักสะบอมเพื่อถ่าย เอ็ม วี เลยทีเดียว นี่แค่เริ่มต้นนะ ถ้าอยากเผือกมากกว่านี้ ตามไปดูกันต่อได้เลยค่ะ The Weeknd ใช้ผ้าพันแผลพันใบหน้า เป็นนักร้องที่สร้างความฮือฮาได้ตลอดเวลาจริงๆ อย่างตอนโปรโมทอัลบั้ม After Hours The Weeknd ก็โผล่มาด้วยใบหน้าสะบักสะบอมใน เอ็ม วี ชื่อเดียวกัน นั่นก็ว่าช็อกแล้วนะ แต่พอเจอเพลง Save Your Tears ในงาน American Music Awards ขอบอกว่าช็อกกว่า ด้วยการโผล่มาพร้อมกับผ้าพันแผลทั้งใบหน้าอย่างกับมัมมี่ จนมีข่าวลือว่านักร้องหนุ่มไปทำหน้ามาใหม่ แต่ความจริงแล้วเป็นเพียงเมคอัพเท่านั้น ส่วนเหตุผลที่ทำนั้นก็ยังไม่มีใครทราบ ได้แต่เดากันไปว่าอาจจะอยากสร้างความแตกต่างให้งานเพลงเฉยๆก็ได้ ช่างหาทำอะไรไม่เหมือนใคร และไม่มีใครอยากเหมือนซะจริง Lil Uzi Vert ฝังเพชรบนหน้าผาก เรื่องราวสุดแปลกของ Lil Uzi Vert แรปเปอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน กลายเป็นจุดสนใจของชาวเน็ตทันที หลังจากที่เขาโพสต์ภาพตัวเองมีเพชรเม็ดใหญ่สีชมพู สิบเอ็ด กะรัต มูลค่าเกือบแปดร้อยล้านบาท ติดอยู่กลางหน้าผากลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัว ส่วนเหตุผลที่ไปแปะตรงนั้น เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำหาย เออเอากับเขาสิ และด้วยความแปลกนี้เอง ชาวเน็ตจึงนำภาพของเขาไปเปรียบเทียบกับวิชั่นจากเรื่อง Avengers เนื่องจากมีอัญมณีล้ำค่าอยู่กลางหน้าผากเหมือนกัน จัดว่าเป็นรสนิยมส่วนตัวที่ต้องบอกเลยว่า ถ้ารักชีวิตอย่าคิดเลียนแบบจะดีที่สุดค่ะ ไมลี่ไซรัส ทำประกันลิ้นตัวเอง นักร้องสาวคนนี้น่าจะมีคติแซ่บซ่ายังไงให้โลกจำแน่ๆ เพราะเธอทำประกันให้กับอวัยวะบนร่างกาย ไม่ใช่แขนขาหรอกนะ แต่เป็นลิ้น แถมยังทำไว้สูงลิ่วถึง สามสิบ ล้านบาท สำหรับพวกเราอาจจะดูแปลก แต่ถ้ามองในมุมอาชีพนักร้องก็อาจเป็นไปได้ เนื่องจากไมลี่เคยบอกไว้ว่าลิ้นเป็นอวัยวะที่ทำให้เธอร้องเพลงได้ดี และตกเป็นข่าวดังพอๆกับงานเพลงซะด้วย หากส่วนนี้เป็นอะไรไปก็คงจะแย่น่าดู ถึงแนวคิดของเธอจะเข้าถึงยากไปนิด เอาเป็นว่าเงินเหลือไม่รู้จะเอาไปใช้กับอะไร เอาไปทำประกันอวัยวะซะก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดค่ะ คานเยเวส ประกาศลงสมัครประธานาธิบดี ทำเอาแฟนๆถึงกับฮือฮาและกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว เมื่อแรปเปอร์ชื่อดังคานเยเวส ได้ประกาศผ่าน account ทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า เขาวางแผนลงสมัครเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันยี่สิบ โอ้โห เล่นออกสื่อขนาดนี้ เลยทำให้หลายคนสงสัยว่าเฮียเขาจะเอาจริงหรอ หรือแค่โปรโมทอัลบั้มใหม่ God Country เท่านั้น แม้สุดท้ายเจ้าตัวจะไม่ได้ออกมาพูดอะไรอีก แต่ที่แน่ๆ เขาเป็นที่สนใจของชาวเน็ตไปพักใหญ่เลยเลยค่ะ เจเดนสมิธถือผมจริงมาร่วมงาน Met Gala มาดูแฟชั่นล้ำๆของหนุ่มเจเดนสมิธกันบ้าง ซึ่งปกติเขาก็ชอบเซอร์ไพรส์ด้วยลุคน่าเหลือเชื่ออยู่แล้ว แต่ในงาน Met Gala ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาทำเอาทุกคนอึ้งกว่า โดยการโผล่มาในชุดดำ ผมเกรียน ฟันทองประดับเพชร แต่เอ๊ะ ในมือถืออะไรมาคะนั่น เป็นกำกำเหมือนอะไรสักอย่าง เอ้า นั่นมันผมจริงนี่คะคุณขา ได้ข่าวว่าเป็นของเขาเองที่ตัดออกเพื่อแสดงภาพยนตร์เรื่อง Life in a Year ที่คุณพ่อวิลสมิธเป็นผู้อำนวยการสร้างนั่นเอง แต่ก็ไม่รู้ทำไมเจ้าตัวถึงได้ถือผมมาอวดในงานด้วย หรือว่าเขาตั้งใจจะสร้างความแปลกใหม่กันแน่นะ ทอมฮอลแลนด์เกือบไปได้แสดงภาพยนตร์ พ่อหนุ่มสไปดี้หน้ามนคนน่ารักทอมฮอลแลนด์ หลายคนคงรู้จักเขาในบทบาทสไปเดอร์แมน แต่เชื่อหรือไม่ว่าเขาน่ะ เกือบจะไม่ได้แสดงเรื่องนั้นแล้ว เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนนั้นบริษัท Sony Pictures และดิสนีย์มีปัญหากันเรื่องข้อตกลงเกี่ยวกับเงินทุน ซึ่งทางดิสนีย์เองเสนอเงื่อนไขเรื่องเงินขึ้นมา แต่ทางโซนี่ไม่เล่นด้วย จึงเกือบจะทำให้ตัวละครหลักและภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ไปต่อ งานนี้ทอมฮอลแลนด์จึงออกโรงเอง ด้วยการไปคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองบริษัท จนกลับมาพูดคุยและตกลงกันได้ ทำให้ภาพยนตร์เรื่องสไปเดอร์แมนกลับมาผลิตอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าหนุ่มทอมไปพูดอะไร แต่ถือว่าเจ๋งและเก่งสุดๆไปเลยค่ะ แฮร์รี่สไตล์เปลี่ยนสไตล์ ทำเอาแฟนๆฮือฮาและอ้าปากค้างกันไปเลยทีเดียว เมื่อภาพโปรโมทรายการ Saturday Night Live ถูกเผยแพร่ออกมา เพราะอะไรนะหรอ ก็หนุ่มแฮร์รี่สไตล์เล่นมาในลุคกระโปรงบัลเล่สีชมพูอ่อน ดูหวานเวอร์เบอร์ใหญ่ สะท้อนความเป็นเฟมินิสต์สุดๆไปเลยนะสิ ถึงจะชวนช็อกไปหน่อยในครั้งแรก แต่อยู่ๆไปกลายเป็นว่าแฟนคลับจดจำในลุคนี้ได้ซะงั้น นอกจากนี้เขายังปรากฏตัวในสไตล์อื่นๆให้เราเซอร์ไพรส์กันได้อีก อย่างในงาน Met Gala เมื่อปี สองพันสิบเก้า เขาก็ใส่เสื้อ blouse หรือเสื้อสไตล์ผู้หญิงแบบ see-through สีดำไปด้วย นี่แค่เบาๆนะ ถ้าจัดเต็มจริงๆ รับรองว่าว้าวกว่านี้อีก จัสตินบีเบอร์ แต่งงานสายฟ้าแลบ นักร้องหนุ่มสุดปังจัสตินบีเบอร์ทำเอาแฟนคลับตะลึงกันไม่น้อย เมื่อมีข่าวออกมาในปี สองพันสิบแปด ว่านักร้องหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี ได้แต่งงานกับสาวเฮลี่บอลวินวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อย ทั้งๆที่คู่นี้คบหาดูใจได้ไม่นาน เพราะแค่เดือนเดียวหลังจากการหมั้น พวกเขาก็ประกาศว่าแต่งงานกันแล้ว ถือว่าเร็วมาก แทบไม่ได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว แต่ยังว่าละนะ คนเรารักกัน จะช้าหรือเร็วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกจริงไหม จอห์นนี่เดปหย่าร้างกับภรรยาสาว คู่รักคนดังหย่าร้างก็ว่าเป็น Talk of the Town แล้วนะ แต่พอเป็นคู่ของจอห์นนี่เดปกับแอมเบอร์เฮิร์ดแฟนคลับถึงกับช็อกแรง เนื่องจากเป็นมหากาพย์ครั้งใหญ่เลยนะสิ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าหลังจากแต่งงานไปได้ สิบห้า เดือน สาวแอมเบอร์ก็อ้างว่าถูกสามีเล่นงาน ขณะที่ป๋าเดปเองก็ออกมา strike กลับว่าไม่เคยทำอะไรแบบนั้น มีแต่เขานั่นแหละที่เป็นฝ่ายโดนกระทำต่างหาก ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต จนทั้งคู่ทนต่อไปไม่ไหว ต้องสะบั้นรักและหย่าร้างกันในที่สุด คาร่าเดลวีน โกนศีรษะ นางฟ้าวิกตอเรียจากฝั่งอังกฤษ ผู้พกความสวยเข้มมาด้วยคนนี้ มักสร้างความประหลาดใจให้แฟนๆได้เสมอ และก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นเคย เนื่องจากเธอทุ่มทุนสร้าง ด้วยการโกนผมตัวเองจนเป็นทรง skinhead เพื่อแสดงภาพยนตร์เรื่อง Life in a Year เรียกว่ากล้ามากๆ ใครเห็นเป็นต้องตกใจกันเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ผมเธอจะหายไป ก็ไม่ได้ทำให้ความสวย drop ลง ตรงกันข้าม กลับดูเท่ไปซะอีก ถือว่ารูปลักษณ์ใหม่ที่เผยโฉมออกมา ท้าทายบรรทัดฐานความงามแบบดั้งเดิมมากๆ ผู้อำนวยการสร้างเห็นความตั้งใจนี้แล้ว อย่าลืมบวกโบนัสพิเศษไปให้ด้วยนะคะ ไคลี่เจนเนอร์ ลูกรักของพระเจ้าจากตระกูลคาร์เดเชียนไคลี่เจนเนอร์ ก็มีสิ่งชวนช็อกเกิดขึ้นกับเธอเช่นกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นิตยสาร Forbes ได้จัดอันดับให้เธอเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีพันล้านอายุน้อยที่สุด จากการทำรายได้จากบริษัทเครื่องสำอาง แต่เดือนต่อมากลับถอดชื่อไคลี่ออก โดยให้เหตุผลว่าบริษัทของเธอค่อนข้างเล็ก ทำกำไรได้น้อยกว่าที่อ้างเอาไว้ คาดว่าจริงๆแล้ว ไคลี่น่าจะมีรายได้หักภาษีแล้วราว สามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท ดังนั้นจึงหมายความว่าเธอไม่ใช่มหาเศรษฐีพันล้านดอลลาร์อย่างที่เข้าใจ แน่นอนว่าไคลี่เองก็ออกมาตอบกลับว่า เธอไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของมูลค่าทรัพย์สินที่มี แต่แค่ในความสุขและสิ่งสำคัญอื่นๆมากกว่า แหม ตอบได้แซ่บ สมกับเป็นตัวแม่จริงๆ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลสละฐานันดรศักดิ์ อีกหนึ่งคู่ที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน หรือทำอะไร ก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษ อย่างเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ซึ่งหลายคนคงคิดว่าหลังจากงานอภิเษกสมรส ทั้งคู่จะยังอยู่ในสมาชิกราชวงศ์ แต่กลายเป็นว่าสละฐานันดรศักดิ์ รวมไปถึงพระยศทางทหาร และตำแหน่งทั้งหมดแก่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เพื่อไปใช้ชีวิตแบบสามัญชนคนธรรมดา ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ทำเอาคนทั่วไปถึงกับช็อก cinema และนึกไม่ออกว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แต่บางทีสำหรับคู่รักทั้งสอง อาจเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะคะ โคลอี้คาร์เดเชียนเปลี่ยนลุคใหม่ สาวสวยตระกูลคาร์เดเชียนอย่างโคลอี้คาร์เดเชียน ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้หลายคนแอบช็อกกันเบาๆ เนื่องจากเธอลงภาพเซลฟี่ตัวเองลงอินสตาแกรม หากเปรียบเทียบกับรูปเดิม จะพบว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทั้งจมูกและโครงหน้าเรียวเล็ก ปากอวบอิ่ม รวมไปถึงผิวและผมที่ดูดี เซ็กซี่ขึ้น ซึ่งดูแล้วก็น่าจะมาจากการเสริมความงาม ลดน้ำหนัก รวมไปถึงเมคอัพ ฟิลเตอร์แต่งรูป และการจัดแสง แต่จนถึงทุกวันนี้ เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่เคยทำจมูกมาก่อน ที่ดูเรียวก็เพราะ contour เท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเธอก็เซอร์ไพรส์แฟนๆไม่น้อยเหมือนกัน เคนดัล เจนเนอร์ อันดับนี้เราจะพูดถึงความรวยค่ะทุกคน เอาให้ร้องกรี๊ดด้วยความอิดกันไปเลย เมื่อสาวเคนดัล เจนเนอร์ ลูกรักพระเจ้าที่สวยและรวยเวอร์ ได้อวดอ่างอาบน้ำทองคำสุดหรูมูลค่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท ในระหว่างการพาทัวร์บ้านตัวเอง แถมยังบอกด้วยว่า เธอแช่ตัวในอ่างนี้ถึงสัปดาห์ละสามครั้ง และเป็นสิ่งที่โปรดปรานเอามากๆ แหมได้ยินแบบนี้ทำเอาขนแขนผู้ชมอย่างเราลุกซู่ไปหมด แต่ก็เข้าใจแหละว่าคนมีเงินทั้งที ก็ต้องทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยกันทั้งนั้นแหละจริงไหม นางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตถูกยกเลิกเดินแฟชั่นโชว์ อันดับนี้อาจจะไม่ได้เจาะจงเซเลบคนใดคนหนึ่ง เพราะเรื่องสุดช็อกเกิดขึ้นกับนางฟ้าและโชว์จากแบรนด์วิกตอเรียซีเคร็ตค่ะ เนื่องจากเวทีแฟชั่นโชว์สุดอลังที่เราเห็นกันทุกปีทุกปีโดนยกเลิก ส่วนเหตุผลที่เวทีนี้ไม่ได้ไปต่อ เป็นเพราะพฤติกรรมต่างๆของผู้บริโภคเปลี่ยนไป มีคู่แข่งในท้องตลาดมากขึ้น ประกอบกับจำนวนผู้ชมในงานลดลงไปอย่างน่าใจหาย อย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด มีผู้เข้าชม สามล้านสามแสนคน จากปกติประมาณ แปดถึงเก้า ล้านคน พอถึงปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ทางแบรนด์จึงยกเลิกแฟชั่นโชว์ไปก่อน และตั้งใจว่าจะใช้วิธีโฆษณาแบบใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยแทนค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ